สวัสดีพี่น้อง อี พี สองกินเตี๋ยวกันใบเธอรีวิวอ่ะออกจากบ้านจากซอยจินตคามนะพี่น้องเนาะ อ่ะ งวกซ้ายงวกขวา ซ้ายลัดลุดไปใส่อ่ะเก็บสายลัดนิดนึงจากนั้นทะลุซอยจินตคามเนาะฝนตกเพิ่งเสร็จใหม่ๆนะพี่น้อง ไปซอยยุคอนจ้าอ่ะแซงกันไปพี่น้อง ไปซอยประชาสันติพี่น้อง อ้อมด้านหลังเด้อเขาซอยวัดจันทราทิพย์เนาะ อ่าเลี้ยวเข้าไปลาดไปตลาดเมืองทอง ทะลุไป โรงเรียนมารีพิทักษ์อ่ะใส่มือพี่น้องใส่มือก๋วยเตี๋ยวหมูฮ่องเต้จ้า ธรรมดาห้าสิบพิเศษห้าห้าจัมโบ้หกสิบเด้อ มาเบิงข่อยกินหยังข่อยกินปักจัมโบ้เพิ่นเด้ปุ้ยเกือบบ่เบิดเด้อพี่น้อง เน้นๆจ้า มีเหลือง หมูต้มยำจัมโบ้ราคาหกสิบบาทเด้อพี่น้อง เอามา จักหน่อยอ่ะยกขึ้นยกบ่ไหวจ้ะถ้วยมันหน่อยโพดอ่ะซิมนิดนึงบ่ปรุงเด้อพี่น้องแซ่บด้วยล่ะพริกเผาพริกจีเด้อพี่น้อง อ่ะยก โอ้ my god แซ่บ อ่ะแซ่บอ่ะกินผักสักหน่อยเนาะกินผักสักหน่อยอ่ะโอ๊ยเฮียจ้ากินผักสักหน่อยอ่ะจิ้มกะปินิดหน่อยเนาะกะปิ อ่าอ่ะโอ๊ย แซ่บนัวนะพี่น้องแซ่บนัวอ่ะดูดอีกนึง อ่ะ อืมแซ่บอ่ะแซ่บนิดนึงเปื่อนมือพี่น้อง มีเหลืองอุดดี โอ้แซ่บพริกจีก็แซ่บ กินกับกะปิก็แซ่บแล้วพี่น้องกินผักโอ้ผักหลุดเอาทิ้งค่ะ อ่ะกินอีกนิดอืมแซ่บ อ๋อกินอีก จิ้มกับกะปินิดนึงอืมแซ่บอันอืมอืมแซ่บพี่น้องยั่วอีหลีเนาะต้มยำเพิ่นบ่ต้องคิดหยังหลายบ่ต้องปรุงนะพี่น้องเห็นบ่ เนื้อเน้นๆค่ะ เส้นเน้นๆนะพี่น้องเด้อเบิงนะ มีทั้งหมูสดหมูเปื่อยหมูตุ๋นเด้อพี่น้องเด้อไปกินกันแซ่บแฮง หน้าโรงเรียนมารีพิทักษ์เด้อพี่น้องเด้อสุดยอด บ๊ายบาย